สวัสดีครับทุกคนสวัสดี ก็จะห่างๆหน่อยนะครับคลิปช่วงนี้ สำหรับชาละวันชาแนลก็ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ปิดพระนะครับปิดมาก็ห่างๆจะมีมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวลงคลิปนี้เราขอบันทึก สองเหรียญนี้ไว้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆที่ที่ติดตามชาละวันก็ ถ้าสนใจเหรียญ ที่ผมกำลังจะให้ดูต่อไปนี้แล้วก็ไปลองไป search หาดูนะครับลองไปไปหาดูตาม ตามห้องของหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นนี้สวยมากครับผมอยากให้เพื่อนๆได้ชม ก็เลยเอามาบันทึกแล้วก็เก็บให้เพื่อนๆได้ชมกัน ผมเห็นว่าเหรียญนี้มันสวยแล้วผมก็ปิดมาได้แค่สองเหรียญแล้วก็มันหาไม่ได้เลยครับ บางทีเขาไลฟ์เขาไลฟ์ขายกันเนี่ยผมก็ไปไม่ทันบางทีมันก็หมดก่อน แล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นใครเอามามาประมูลกันอีกเลยครับ ซึ่งผมก็ไปปิดมาได้มาสองเหรียญ สวยมากครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปของผมแล้วหรือว่าชอบหรือว่าสนใจเนี่ยไปหาเก็บกันนะครับรุ่นนี้ผมว่า เป็นเป็นเหรียญที่น่าเก็บมากแล้วก็ รายละเอียดในการจัดสร้างก็ไม่ว่าจะเป็นรูปกล่อง หรือว่าอะไรเนี่ยสวยงามครับองค์พระข้างในก็สวย นะครับนี่ครับ สำหรับท่านที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับชาละวันชาแนลด้วยนะครับ ชาละวันชาแนล ก็จะเอาพระสวยๆที่ นิยมนิยมครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็ผมก็จะเก็บบันทึก ไว้เป็นข้อมูลใน YouTube แล้วก็ว่าผมมีพระอะไรบ้างก็ลงเก็บด้วยแล้วให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วย นะครับแล้วก็ผู้ติดตามที่เข้ามาชมคลิปของผมก็ดีนะครับนี่ครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นรวยเก้าแชะ นะครับรวยเก้าแชะนะครับเนี่ย หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมดูกล่องนะครับ กล่องสวยงามมากครับไม่ว่าจะเป็นด้าน รูปลักษณ์ในการ กล่อง สวยครับสวย สวยมากไม่มีที่ติเลย นะครับสวย รูปทรงอะไรได้ ข้างบนนี้เขียนว่ารุ่นรวยเก้าแชะนี่ก็จะเป็นรูป อันนี้เขาเรียก น่าจะเป็นสิงห์หรือเปล่าครับ สิงห์หรือว่า อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นสิงห์ครับแล้วก็นี้มีปืนหนึ่งกระบอก แล้วก็มีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ สวยครับสวยถ้าใครสนใจก็ลองไปหาเก็บดูนะครับพิมพ์ไปในกลุ่มหลวงพ่อพัฒน์ก็ได้แล้วแล้วหลายๆกลุ่มอ่ะเขาต้องน่าจะมีอยู่นะครับแต่ผมหามาได้แค่สองเหรียญพยายามจะหาอีกแต่มัน ยังไม่เห็นมีใครเอาเอามา ประมูลหรือว่าเอามาเปิดให้เช่าบูชาเลยครับ น่าจะสร้างน้อยอะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมเข้าไม่ถูกกลุ่มก็ไม่รู้ครับอ่ะเดี๋ยวมาชมของผมก่อนก็แล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ ไม่ยาวมากเท่าไหร่เพราะว่า ผมมีแค่สองเหรียญที่ปิดมาก็เลยจะเอามาบันทึกเก็บไว้ แล้วให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับว่าเป็นเหรียญที่สวยงามน่าสะสมเป็นยิ่งนักสำหรับผมนี่ถูกใจมากเลยครับเห็นแล้วผมก็จัดมาเลยครับมีสองเหรียญนะครับอ่าเดี๋ยวให้ชมเลย นี่ครับ นี่ ด้านในก็กล่องเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็โอเคเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทุกท่าน เหรียญนี่มีความคมชัดแล้วก็มีความสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือนะครับเนี่ย หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมอายุหนึ่งร้อยปีเนี่ยครับ ตัวหนังสือเนี่ย วัดห้วยด้วน เนี่ยครับ ตำบลทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัด นครสวรรค์เนี่ยครับสวยงามมากครับเนี่ยครับชัดเจนไม่ว่าตาไม่ว่าจะปากเป็นรูปรูปเหรียญที่มันคล้ายหลวงพ่อมากที่สุดนะผมเห็นแล้วผมคิดว่าโอ้เหรียญนี้น่าเก็บน่า น่าเอามาเก็บไว้สัก สองสามเหรียญครับแล้วผมก็ได้มาแค่สองเหรียญผมว่าจะหามาเพิ่มอีกนะครับนะถ้าใครสนใจลอง ลองไปหาไปหาไปหาดูนะครับ ชื่อรุ่นจะเป็นรุ่นรวยเก้าแชะนะครับนี่ นะครับหน้าตาหลวงพ่อชัดเจน นะครับโหนกนูนออกมา นูนออกมาจากองค์พระนี่สวยงามมากครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ด้านหลังก็จะมียันเก้ายอด นะครับแล้วก็มีปืนหนึ่งกระบอกแล้วก็มีกระรวยเก้าแชะ ด้านครับรอบๆนี้ก็เป็นอักขระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ รายการนะครับเนี่ยรายการที่สามสิบสามครับเนี่ยของผมเหรียญนี้ รายการที่สามสิบสามเนื้ออันปาก้า อันปาก้าลงยาลายธงชาติ เลขโค้ดแปดสี่ สวยงามไม่มีที่ติครับสวยมากครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับลองไปหาเก็บนะครับเหรียญนี้สวยมาก สวยมากจริงเนี่ยอันปาก้าซาตินนะครับเนี่ย อันปาก้าซาตินลายธงชาติ อันนี้ครับ เนี่ยครับ หน้าตาหลวงพ่อดูเส้นผมเลยครับโอ้โหแบบ ชัดเจนแล้วครับเส้นผมนี่เห็นแทบเป็นเห็นเหมือนผม เหมือนเหมือนเหมือนมิติของผมหลวงพ่อจริงๆเลยครับ สวยมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นเนี่ย รอบๆการลงยงลงยาแล้วก็ โอเคเลยครับ อย่างยันเก้ายอดนี่คือยันคงกระพันชาตรีนะครับเนี่ย คงกระพันชาตรีนะครับเหรียญนี้น่าเก็บมาก อ่าให้เพื่อนได้ชมกัน ผมก็จะเก็บบันทึกไว้นะครับ บันทึกใน YouTube ผมนะว่าผมเคยมีอะไรบ้างแล้วก็เหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งครับอยากให้เพื่อนได้ชม เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรีบรีบปิดเลยครับเพราะว่า ชอบส่วนตัวมากชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเหรียญลักษณะนี้ ซึ่งผมจะมีเยอะมากเหรียญลักษณะนี้ นะครับนี่ เหรียญลงพื้นขอบคุยพื้น ลงยาแดงแล้วก็ขอบแดงครับเนี่ย เนี่ยลงยาแดงขอบแดงดูครับ เนี่ยครับ ลงยาแดงคุยพื้นลงยาแดงขอบแดง เนี่ยครับ หน้าตาหลวงพ่อชัดเจนมาก เหรียญนี้ผมผมชอบมากเลยเป็นเป็นเหรียญที่สวยมากเหรียญนี้ ซึ่งผมปิดมาในราคาที่ แบ่งปันค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ ซึ่งในบรรดา นักเล่นหาก็จะนิยม แบบนี้ครับ แต่เป็นไม่ใช่เนื้อเป็นเป็นเนื้อนี้นะครับนี้เป็นรายการที่ เนี่ยครับรายการที่สามสิบสี่ครับ ทอทหารคือทองทิพย์ รายการที่สามสิบสี่เนื้อทองทิพย์ เหรียญนี้นะครับเนื้อทองทิพย์ เลขโค้ดหนึ่งสอง ผู้จัดสร้างเนี่ยผมไม่แน่เพราะผม ผมเข้าไปเจอเขาประมูลกันผมไม่รู้ทีมงานไหนสร้างนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเผื่อผมจะได้เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ ได้เพื่อนๆจะได้ไปตามหาได้ถูกทางนะครับว่าใครสร้างแต่รู้ว่าสร้างปีนี้แหละครับปีหกสี่ ซึ่งผมเข้าไปเจอแล้วผมคิดว่ามันสวยสวยมากแล้วผมก็เลยปิดมาเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยแล้วผมก็เก็บไว้เป็น เป็นอ่า เป็นบันทึกของ YouTube ของผมด้วยครับที่ผมทำ YouTube ก็นี่แหละ หลักๆก็คือจะเก็บบันทึกเกี่ยวกับพระที่ผมมีแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมพระสวยๆเนี่ยครับ สวยครับ สวยแต่คนสวยคนละแบบอันนี้เป็นอัลปาก้าซาตินอันนี้เป็น ทองทิพย์ซาติน นะครับทองทิพย์ซาตินแล้วก็ลงยาแดง ส่วนมากจะลงยาซาตินหมดแล้วอันเนี้ยลังหนึ่งจะมี จะมีเนื้อเงินครึ่งลังนะครับลังเนี้ย ลังจะมีห้าสิบ ห้าสิบองค์ เนื้อเงินยี่สิบห้าองค์แล้วก็เนื้อซาติน อัลปาก้าแล้วก็ทองทิพย์เนี่ยครับอีกยี่สิบห้าองค์ ตามใบรายการนะครับ ลังหนึ่งมีห้าสิบองค์เนื้อเงินยี่สิบห้าองค์ เนื้อเงินซาตินหมดเลยนะครับไม่มีเงิน เงินซาตินหมดเลยลงยาหมดเลยครับรุ่นนี้ เนี่ยครับสวยงามครับด้านหลัง เนี่ยครับปืน เนี่ยอันนี้อัลปาก้าซาตินอันนี้ ทองทิพย์ซาติน ไปเก็บกันนะครับเพื่อนๆถ้าถ้าดูคลิปของผมแล้วคิดว่าชอบหรือว่าสวยเนี่ย โดยเฉพาะยันเก้ายอดนี่ผมรู้สึกชอบมาก ยันเก้ายอดยันนี้ ซึ่งผมก็มีติดตัวไว้ตลอดเหมือนกันยันเก้ายอดนี้ที่ด้านหลัง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าดูชอบแล้วถูกใจหรือว่า พอใจในการ เอาพระมาให้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับชาละวันชาแนลด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมี เหรียญหน้ายักษ์ของทีมงาน อาร์ บี เอส มาให้ชมนะครับ หลวงปู่ หลวงปู่หานะครับกาฬสินธุ์ เป็นเป็นเหรียญหน้ายักษ์รุ่นแรกของหลวงปู่หานะครับแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายเพราะว่าแกแกจะไม่ไม่ทำแล้วหมายถึงว่าเห็นเห็นเห็นที่น้องๆเขาพูดกันนะครับว่า แกอายุมากแล้วแกจะไม่ทำแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ แต่คลิปหน้าน่าจะ วันสองวันนะครับเพราะว่าผมของยังมาไม่ถึงครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบก็ลืมไปค้นหากันนะครับเนี่ย ในใน YouTube พิมพ์เข้าไปเลยครับหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเก้าแชร์อาจจะ มีให้ให้ชมมีให้ให้หากันอยู่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม